สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงกล่องสุดท้ายแล้วนะฮะสำหรับเอ่อกล่องสองหยวน สอง เอ็ม ศูนย์ หก นะฮะ หรือว่าที่หลายๆคนเรียกกันว่ากล่องมาลินนั่นเองนะ เพราะว่าเขาตามหา พี ที อาร์ มาลินกันนะฮะ ก็สองคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ เปิดไปแล้วสองกล่องใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนไปดูได้นะฮะ กล่องนี้ก็เป็นกล่องสุดท้ายแล้วนะฮะ เป็นกล่องที่สามแล้วนะ มาดูกันว่ากล่องนี้เนี่ยเราจะได้อะไรดีๆบ้างหรือเปล่านะฮะสำหรับกล่องนี้ มาถ้าพร้อมกันแล้วนะฮะ เราก็แกะเขากันเลยนะ แกะออกมาเลย มาฮะ มานับดูกันครบหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า อันนี้ครบนะสิบห้าอันนี้อีกครึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สี่สิบห้า ครบ ครบ สามสิบซองนะฮะ มาดูกันว่า สามสิบซองนี้จะมีอะไรดีๆออกมาหาเราบ้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาเรามาลุ้นกันที่ซองที่หนึ่งนะฮะของกล่องนี้ เอส เอส อาร์ จะมาหกหรือจะมาห้าบวก พี ที อาร์ อีกหนึ่งนะฮะ ไฮบาระไอใบที่สอง ริอัสนะฮะ ดี เอ็กซ์ ดี อุ้ยติดมาสองใบนะฮะนี่ ติดมาสองใบนะเมื่อกี้ เอส อาร์ และใบสุดท้ายเป็น เอส อาร์ ฮะ ซองแรกไม่มีอะไรนะ ซองที่สอง ป๊าบ อุ๊ย เห็นขอบทองทองแวบๆ เหมือนจะเป็น เอส เอส อาร์ หรือเปล่า หรือว่าจะดูผิดนะฮะ เอส อาร์ เพลงรักสองหัวใจและ R เป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะ โอ้ตกใจเห็น เห็นมันมีเงาทองทองนึกว่าเป็น เอส เอส อาร์ นะฮะ เห็นมันมีความทองทองอยู่นิดนึงนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่เป็น เอส อาร์ ธรรมดา ซองที่สามฮะ ซองนี้จะมีอะไรดีๆรอเราอยู่หรือเปล่า อ่า จะมี เอส เอส อาร์ หรือว่า พี ที อาร์ หลบซ่อนอยู่หรือไม่ และใบนี้ เอส เอส อาร์ ใบที่หนึ่งมาแล้วฮะ มาแล้วใบแรกสำหรับ เอส เอส อาร์ มาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะ จะเป็นตัวซ้ำกับที่เราเคยได้แล้วหรือเปล่า มา ใบนี้ อุ้ยดูจากกระโปรง จากกระโปรงมันเหมือนจะซ้ำ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่อุ้ยเอ้ยไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ใช่ไหม ใบนี้เหมือนจะยังไม่ได้ ใช่หรือเปล่า เออเหมือนจะไม่ซ้ำนะฮะ เอส เอส อาร์ มาแล้วหนึ่งเหมือนจะไม่ซ้ำด้วย ซองต่อมาฮะปั๊บ ซองนี้จะมีอะไรหรือเปล่า นะมิคาสะ เอส อาร์ และใบสุดท้าย เอส เอส อาร์ มาต่อเนื่องฮะ เอส เอส อาร์ ต่อเนื่องกับใบที่สอง ใบนี้ โอ้ชุดดำแบบนี้ถ้วยกาแฟแบบนี้ คุ้นๆนะเราอ่ะ <laughs> คุ้นๆนะ คุ้นๆนะนั่นไง <laughs> โอ้โหซ้ำสามใบแล้วปะเนี่ย ใช่ไหมสองกล่องแรกก็มาปะแต่กล่องแรกก็มาใบเนี้ย แต่ว่ากล่องที่สองกล่องที่สองไม่แน่ใจว่าใบนี้มาหรือเปล่าอ่ะแต่คุ้นๆว่าเหมือนมา คือถ้ากล่องกล่องสองมานี่คือใบที่สามแล้วนะอันเนี้ย โอ้โหเปิดมาใบที่สองก็ซ้ำซะแล้วนะฮะสำหรับ เอส เอส อาร์ ของเรา มา ซองนี้ฮะ ซองนี้จะมีอะไร หลบซ่อนเราอยู่โอ้โห ถ้าน้องคนนี้มาแปลว่า แปลว่าอีกใบหนึ่งมันต้องเป็นไอไอไอใบนั้นแน่เลยอ่ะไอใบที่มันฉีดน้ำอ่ะใช่ปะ ใช่ไหม มันชอบมาคู่กันอ่ะใช่หรือเปล่าชื่อหมูไม่ใช่แฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้น้องที่มัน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 ฉีดน้ำอ่ะ เพราะว่าเห็นมันชอบมาคู่กันอ่ะสองใบนี้ไอ้ใบนี้กับไอ้ใบที่ฉีดน้ำอ่ะ มาซองต่อมาฮะ ซองนี้จะมีอะไรดีๆหรือไม่ เอส อาร์ รักลวงป่วนใจนะฮะรักลวงป่วนใจและใบต่อมาเป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะซองต่อมาฮะ พี ที อาร์ จะมาหรือเปล่า มามิจัง พี ที อาร์ จะมาไหม เป็น เอส เอส อาร์ ใบที่สามมาแล้วฮะ โอ้โหเฮ้ยมาเร็วอ่ะ เปิดไปไม่กี่ซองเอง เอส เอส อาร์ ออกมาสามใบแล้วอ่ะยังเหลือเป็นยังเหลือเป็นตั้งเลยนะเนี่ย ยังเหลือเป็นตั้งเลย เอส อาร์ ใบที่สามมาแล้วอ่ะ โอ้โหใบนี้ อย่าซ้ำนะ อย่าซ้ำนะ อย่าอย่าโอ้ใบนี้ไม่ซ้ำฮะ ไม่ซ้ำแต่เป็นใครเนี่ย Fate มาจาก Fate เหรอ นี่น้องหัวเหลือง น้องหัวเหลืองปากแตงโมนะฮะ มาจาก Fate เอส เอส อาร์ สามใบแล้วน่ะ ยังเปิดไม่ถึงครึ่งเลยมาสามใบแล้ว โอ้โห มาเร็วแบบนี้เริ่มจะลางไม่ค่อยดีแล้วนะฮะสำหรับ พี ที อาร์ คือถ้ากล่องนี้มันมี พี ที อาร์ เนี่ยช่วยออกมาให้มันจบๆไปเลยได้ไหมจะได้ไม่ต้องมานั่งลุ้นอะไรมากมายนะฮะเป็น เอส อาร์ นะฮะ เฮ้ยถ้ามันมี พี ที อาร์ ออกมาเลย ออกมาให้มันจบๆนะฮะจะได้หมดห่วงหมดกังวลนะ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งเครียดว่ามันจะออกไม่ออก <laughs> โอ้โห ออกมาสามใบแล้วอะเริ่มเครียดแล้วเนี่ยว่า พี ที อาร์ จะมาหรือเปล่า <laughs> เริ่มเครียดแล้ว ยังเป็น เอส อาร์ อยู่ฮะ เอส เอส อาร์ มาสามใบอย่างรวดเร็วนะฮะมาอย่างเร็วมาอย่างไวเลย เริ่มเครียดแล้วว่า พี ที อาร์ อาจจะไม่ออก <laughs> ไฮบาระไอริอาร์โอ้ยไม่ไฮบาระกับริอาร์ชอบมาคู่กันจังนะ เอส อาร์ และใบต่อมาเป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะโอ้หัวหัวออกฟ้าๆทั้งสองใบเลย ขอล่ะ พี ที อาร์ มาหน่อยเถอะนะ อย่าเขินอย่าอายนักเลยนะฮะออกมาให้เชยชมหน่อย เอส อาร์ และใบต่อมายังเป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะแฝดห้า แฝดห้าแบบบึ้มบึ้มนะฮะ สองต่อมาฮะ ซองนี้ จะมีอะไรดีๆหลบซ่อนเราอยู่หรือเปล่า มิคาสะ เอส อาร์ และใบต่อมายังเป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะ เอส อาร์ ยังเป็น เอส อาร์ อยู่ยังเป็น เอส อาร์ อยู่เออมา ซองต่อมาฮะ ซองนี้จะมีอะไรหรือเปล่า เอส อาร์ และยังเป็น เอส อาร์ อยู่ คนนี้เหมือนนิโกะจังเลยใช่ไหมไม่น่าใช่มั้งทรงผม ทรงผมไม่น่าใช่นิโกะมันตาแดงใช่ไหม อันนี้มันตาน้ำตาล นิโกะจากเลิฟไลท์อ่ะ ซองต่อมาฮะ ชึบ โอ้โหน้องคนนี้มาอีกแล้ว จีซึรุแฟนเช่านะฮะ เอส อาร์ และใบนี้ยังเป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะโอ้หัวขาวทั้งคู่เลย เอส เอส อาร์ เริ่มทิ้งช่วงแล้วนะฮะ เริ่มเว้นช่วงแล้ว อย่าบอกนะว่ามันจะไปกองอยู่ซองท้ายๆเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่ามันจะไปอยู่ท้ายๆเหมือนคลิปที่แล้วมามินะ เอส อาร์ และใบนี้ เอส เอส อาร์ ใบที่สี่มาแล้วฮะพูดถึงบ่นถึงก็มาเลย เอส เอส อาร์ ใบนี้ โอ้โหชุดดำแบบนี้ ชุดดำแบบนี้อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อุ้ย อุ้ย ซ้ำไหมอะ เอ๊ะ กล่องแรก กล่องแรกเหมือนจะออกป่ะใบเนี้ย ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า คุ้นๆ เหมือนกล่องแรกมันออกหรือเปล่า ยังเหลืออีกสองใบนะฮะ เอส เอส อาร์ หรือว่าจะเหลือหนึ่งใบ แต่ว่าอีกหนึ่งใบเป็น พี ที อาร์ ก็ได้ เออ อาจเป็นไปได้นะ เรายังมีหวังอยู่อีกสองใบด้วยกันนะฮะสำหรับฮิตกล่องนี้ จิซึรุ เอส อาร์ และใบต่อมายังเป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะ เฮ้ย ฮิตเหลืออีกสองใบแล้วนะ ขอดีๆหน่อยนะฮะ พี ที อาร์ เงี้ยนะ พี ที อาร์ จงมาให้ชื่นใจสักหน่อยนะ พี ที อาร์ เอ๋ย ใบนี้ เอส อาร์ อยู่คุรุมินะฮะ พี ที อาร์ มาหน่อยเถอะ มาริน มารินไม่ต้องแล้ว เอา พี ที อาร์ อย่างอื่นให้รอดก่อนนะฮะ ค่อยหวังมาริน <laughs> เอาอย่างอื่นให้มันรอดให้มันออกก่อนนะฮะ โอ้โห รุกะ อ่า เพลงรักสองหัวใจและยังเป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะ เอา พี ที อาร์ ทั่วไปให้มันรอดก่อน ก่อนจะหวังมารินนะ ซองนี้ รีอาช เอส อาร์ จากเรียวกัน และ เอส เอส อาร์ ใบที่ห้า ห้าใบแล้วนะ ห้าใบแล้วนะ แปลว่าใบสุดท้ายอาจจะเป็น เอส เอส อาร์ อีกหนึ่งใบ หรือเป็น พี ที อาร์ ก็ได้ โอ้โห ลุ้นแล้วแบบนี้ต้องลุ้นแล้วนะ เอส เอส อาร์ ใบนี้ แต่ก่อนจะไปลุ้นว่า พี ที อาร์ จะออกไหมเนี่ย ต้องลุ้นก่อนว่าใบนี้จะซ้ำหรือเปล่า <laughs> ต้องลุ้นก่อนว่าใบนี้จะซ้ำหรือเปล่านะฮะ โอ้โห ถ้าซ้ำมานี่แบบจบเลยนะ อุ๊ย อุ๊ย เป็นรูปปลาหมึก ลวดลายสีทองเป็นเหมือนปลาหมึก น้องใส่ชุดสีดำ น้องใส่ชุดสีดำ เหมือนมีอะไรเนี่ย เส้นผมเหรอ ตรงเนี้ย หรือ หรือปุยอะไรวะ เป็น เป็น เฮ้ย ใครอะ เหมือนจะใบใหม่ เหมือนจะยังไม่เคยได้ แต่ไม่รู้จักฮะ ใครเนี่ย แต่สวยนะ สวย นี่ ปิดตาข้างหนึ่งด้วยนะฮะ มีผ้าปิดตาแล้วก็ผม ผ้าก็ปิดตาอยู่แล้วยังเอาผมมาปิดตา ทับไอ้ผ้าปิดตาอีก <laughs> โอ้โห ใบที่ห้ามาแล้วนะฮะสำหรับ เอส เอส อาร์ นะฮะ แปลว่ายังเหลือฮิตอีกหนึ่งใบนะ อีกหนึ่งใบที่เหลือจะเป็นได้ทั้ง เอส เอส อาร์ หรือ พี ที อาร์ นั่นเองนะ ถ้าเกิดว่า พี ที อาร์ ออกเนี่ย เท่ากับว่า เอส เอส อาร์ ก็จะหมดโควต้าแล้วนะ เพราะว่าถ้า พี ที อาร์ มา เอส เอส อาร์ จะเหลือ ห้า ใบ ซึ่งก็ออกไป ห้า ใบแล้วนะ ใบนี้ เอส อาร์ อยู่นะฮะ แฝดห้า มาลุ้นกันฮะว่า พี ที อาร์ จะมาหรือว่าจะเป็น เอส เอส อาร์ ตบท้ายนะ อย่างน้อยถ้า เอส เอส อาร์ ตบท้ายขอแบบไม่ซ้ำ เพราะถ้าซ้ำมาจะเซ็งจัดเลยนะฮะ หรือถ้าเป็น พี ที อาร์ จะยิ่งดีเลยนะ ยังเป็น เอส อาร์ อยู่นะ เอาว่ะเฮ้ยลุ้นว่ะลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> ลุ้นว่ะเลยลุ้น แน่ จะมีการอะไรออกมาหาเราหรือเปล่า พี ที อาร์ พี ที อาร์ จงมานะ พี ที อาร์ จงมาใบนี้เป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะ แปดซองนี้จะต้องมี พี ที อาร์ อยู่อย่างแน่นอนนะฮะ เราหวังสูงไว้ก่อน <laughs> เราหวังสูงไว้ก่อนนะฮะ ขอละอีกสักใบเถอะนะ สามกล่องจะมาใบเดียวเองเหรอ เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยจะมาใบเดียวเองเหรอ นะ มาให้อีกสักใบก็ยังดีนะฮะ เป็น เอส อาร์ อยู่ ออกมาอีกสักใบเถอะนะ พี ที อาร์ เอ๋ย ออกมาให้ข้าเชยชมอีกสักใบเถอะ <laughs> โอ้โห คาซึมินะฮะ คาสึคาสึ เอส อาร์ และใบนี้ ยังเป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะ เอาว่ะใบสุดท้ายอยู่ลึกอยู่ลึก นะ อยู่ลึกอยู่ลึก ป๊าบ ใบสุดท้ายไฮบาระไอ ฮิตใบสุดท้าย อยู่ลึกอยู่ลึกนะ เอส อาร์ และใบนี้ยังเป็น เอส อาร์ อยู่ โอ้โห อ้ายเสียว เสียวเปิดมาจะเป็น เอส เอส อาร์ ใบที่หก ขอล่ะ ขอ พี ที อาร์ หน่อยเถอะ อีกสักใบนะ ขอ พี ที อาร์ อีกสักใบ ให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมฮะ จิซึรุ นะ มาอีกสักใบ มิคุนะ และใบนี้เป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะ จากรักลวงป่วนใจนะฮะ รู้สึกจะเป็นน้องสาว เอ่อ น้องสาวของคนที่พระเอกแอบชอบอะนะ จำชื่อไม่ได้แล้ว ซองต่อมาฮะ ซองนี้จะมีอะไรดีๆรอเราอยู่หรือเปล่า โอ้โห ใบแรก ใบแรกมาเหมือนกันกับซองที่แล้วเลยนะ เหมือน เหมือนยันใบที่สองของซองซองที่แล้ว ถ้ามันเหมือนกันอีกแปลว่าใบต่อไปต้องเป็นจิซึรุนะฮะเนี่ย เป็นจิซึรุใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ้าว อ้าว ป๊าบใบนี้ เอส อาร์ และใบสุดท้ายเป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะ โอ้โห อยู่ลึก อยู่ลึก ใบสุดท้าย เหลืออีกสามซองสุดท้ายแล้วนะ สามซองสุดท้าย คิดจะอยู่ซองไหน อยู่ลึก อยู่ลึก เอาว่า อยู่ลึก บอกเลย มามิจัง เอส อาร์ และใบนี้ ยังเป็น เอส อาร์ อยู่ฮะ เฮ้ย สองซองสุดท้ายแล้ว ฮิตใบสุดท้ายจะมาในซองไหน และจะเป็น เอส เอส อาร์ หรือ พี ที อาร์ ต้องมาลุ้นกันฮะ จะเป็นอะไร รู้สึกใจไม่ค่อยดี รู้สึกใจไม่ค่อยดี เหมือนมันจะเป็น เอส เอส อาร์ ยังไงไม่รู้อะ ใจไม่ค่อยดีแปลกๆ มาฮะ ฮิตใบสุดท้ายจะอยู่ที่ซองนี้เลยหรือไม่ หรือว่าจะไปอยู่ที่ซองสุดท้ายนี้นะฮะ และมันจะเป็น เอส เอส อาร์ หรือว่า หรือว่า อุ้ย เอส เอส อาร์ ฮะ เป็น เอส เอส อาร์ ใบที่หกฮะ กล่องนี้สรุปว่าเกลือนะฮะ พี ที อาร์ ไม่ออก ออกแต่ เอส เอส อาร์ หกใบ โอ้โห ใบนี้ฮะ เปิดมาอย่าซ้ำนะ ขอเป็นใบใหม่ ขอเป็น อู้ ใครอ่ะ ใครอ่ะ อุ้ย ใบนี้สวย หัวชมพูด้วย นะฮะ นี่ หัวชมพูด้วย ใบนี้สวย นี่ วิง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 นะฮะ เออ ใบนี้สวยอะ ดูดีอะ เออ โอ้โห พี ที อาร์ ไม่ออกฮะ สำหรับกล่องนี้ ซองสุดท้ายแล้ว ซองสุดท้ายฮะ ก็ไม่ต้องหวังอะไรแล้วแหละ เพราะว่าฮิตมันออกมาครบแล้วนะฮะ ฮิตมันออกมาครบแล้วก็ไม่ต้องหวังอะไรแล้วนะฮะ เป็น เอส อาร์ ปิดท้ายนะฮะ โอเค กล่องนี้นะฮะ สรุป พี ที อาร์ ไม่ออกนะฮะ ออกมากล่องแรกคลิปแรกคลิปเดียวนะฮะ กล่องเดียวเลยนะฮะ กล่องนี้ เอส อาร์ ก็มาหกใบนะฮะ นี่ก็เป็นน้องคนนี้เลยนะ แล้วก็ใบนี้นะ แล้วก็ใบนี้ซ้ำนะฮะ แล้วก็ใบนี้ มันนี่เหมือนเป็นใบใหม่นะฮะ ยังไม่ออกนะฮะ แล้วก็ใบนี้ซ้ำ แล้วก็น้องคนนี้นะฮะ โอเค ก็มาหกใบนี้นะฮะ สำหรับ เอส เอส อาร์ ของกล่องนี้นะฮะ พี ที อาร์ ไม่ออกฮะ พี ที อาร์ ไม่มา โอ้โห เซ็งเลยนะฮะ มาแค่ใบเดียวคือกล่องแรกเลยในคลิปแรก ถ้าเกิดว่าใครชอบไม่ชอบยังไงเนี่ย ก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ